ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
เฮงกา
เฮงกาลา คุณมาร์ควันนี้ RENN GLASS มาติดกระจกที่ประเทศญี่ปุ่นโตเกียวปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมวันนี้เรามาทำการติดตั้งกระจกตกแต่งผนังนะให้กับบ้านของพี่เฮงที่เฮงการาจนั่นเอง
โหนี่คือบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ลืมไปเลยว่าช่างมาติดกระจกอยู่อ่ะก็คือเดินเลยช่างไปเลยเมื่อกี้ไปดูรถก่อน
ไปดูรถก่อน
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการติดตั้งเลยดีกว่าว่ากว่าจะได้กระจกในแต่ละชุดเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันเลยครับผมไป
ค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาเรามาติดตั้งอะนะทีมงานเราก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสามคนถึงสี่คนก็ขึ้นอยู่กับแบบว่าขนาดผนังมันใหญ่หรือเล็กแค่ไหนทั้งนี้เนี่ยเราอยากให้งานมันเสร็จสมบูรณ์ภายในหนึ่งวันสองผนังเราก็จัดมาเลยครับ